อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีทอภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์ม จังหวัดมหาสารคาม นะครับเริ่มต้นมาต้นปีมกรานะครับ ฝนก็มาอย่างเต็มเต็มเลยนะครับ ชื้นฉ่าไปตามๆกันน้ำเต็มคลองแล้ว ที่ซุ้มที่ฟาร์มของพวกเรา นี่นะครับ แผนให้พี่ๆได้ชมกัน โอเคครับสำหรับ EP นี้มาพูดคุยกันสำหรับหัวข้อยอดฮิตคำถามยอดฮิต ตลอดกาล จากพี่น้องทางบ้านนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าพี่ครับ เพาะพัฒนาไก่อย่างไรให้ออกมาเก่งแล้วก็ใช้งานได้มากกว่าทิ้ง นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยแบบกระชับสรุปสั้นๆ ตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อมให้พี่น้องฟังนะครับ มีเรื่องราวอย่างไรบ้างไปรับฟังกันเลยครับ ข้อแรกถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คุณอย่านำเข้าแบบวัดดวงนะครับ ถ้าคุณพอมีทุนมีกำลัง มีจังหวะและโอกาสที่จะคว้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แบบเราเห็นกับตาเราได้คัด ไม่ว่าจะเป็นการคัดตามหมู่บ้านนะครับ จากตาสีตาสาราคาที่ไม่สูงมาก หรือว่าจากซุ้มใหญ่ชนแพงสายเลือดล้าน คุณจะนำเข้าจากใครมาพัฒนาก็ได้ ขอแค่ว่าให้คุณนั้นได้เห็นกับตานะครับ นักกีฬาแบบคัดผ่านในยุคนี้สมัยนี้ไม่จำเป็นว่าต้องราคาสูงเสมอไปครับ สายเลือดเงินล้านมันกระจายไปทั่วประเทศแล้วนะครับ จนถึงพี่น้องชาวรากหญ้าแล้ว บางครั้งตาสีตาสาเพาะตามหมู่บ้านเก่งๆ เราไปเห็นเก่งเรานำเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องนำเข้าจากซุ้มใหญ่ฟาร์มดังเสมอไปแล้วนะครับ ในยุคนี้ผมเคยบอกพี่ๆไว้เสมอว่าการนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบวัดดวง เวลาจ่ายลูกก็เท่ากับว่าเราทำแบบวัดดวงนะครับทำแบบรอดูนะครับ คอยดู ท่านรอดูคอยดูมากี่ปีแล้วครับ ยังไม่ได้ของดีเลยนะครับ ถ้าท่านเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แบบคัดได้เห็นกับตา ถ้าเราเข้าใจเลือกเข้าใจพัฒนาเนี่ยมันง่ายไปหมดนะครับ ถ้าเรานำเข้าแบบคัดผ่านทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยลูกออกมาแทบจะไม่ได้ทิ้งเลยนะครับ นี่คือวิธีการแรกเคล็ดลับแรกๆง่ายๆ ในยุคสมัยนี้มันพัฒนาง่ายตัวเลือกในการนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยมันเยอะมันกว้าง ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยเราต้องนำเข้าจากฟาร์มใหญ่ๆ ซุ้มดังๆ ที่มีประวัติการแข่งขันสวยหรูเท่านั้นถึงจะได้ของดีอะไรประมาณนั้น แต่ยุคนี้สมัยนี้มันอยู่ที่ตาเราแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมันอยู่ที่สายตาของเรา ถ้าตาเราคมสามารถมองเพชรที่อยู่ในตมนะครับ มองของดีที่อยู่ใต้ถุนบ้านของตาสีตาสาได้ เราก็สามารถนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เกรดพรีเมียมแต่ราคาเนี่ยน้อยนิด ราคาค่าข้าวเราก็สามารถเพาะพัฒนาซึ่งเป็นต้นเหล่าของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปจนถึงค่าตัวสูงๆที่มันเกิดจากมือเรา นี่คือเขาเรียกว่าการพัฒนาจริงๆนะครับ พัฒนาจากร้อยไปสู่ล้าน สรุปข้อที่1อยากเพาะไก่ให้เก่ง นั่นก็คือให้นำเข้าแบบคัดผ่าน ทั้งสายพ่อและก็สายแม่ สายแม่คัดผ่านยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือคัดจากคู่เกิดของเขานะครับ ถ้าคู่เกิดเขาเก่งก็คือตามไปเอาตัวเมียมาเพาะมาพัฒนามาเป็นแม่พันธุ์นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าคนที่เราไปเอาด้วยเนี่ยเขาจะให้ของดีหรือไม่ เราก็ลองเช็คแม่ไก่ดูนะครับ ลองเตะเช็คดูว่ามันมีแนวทางการเข้าทำเชิงเหมือนกันกับตัวคู่เกิดไหม ถ้าเหมือนกันก็แสดงว่าเราได้ของจริงนะครับ นี่เขาเรียกว่าการคัดแม่พันธุ์นะครับ การนำเข้าแม่พันธุ์แบบคัดผ่าน นะฮะ ถ้าเราได้พ่อได้แม่ที่เราเห็นกับตา มันก็พัฒนาออกมาไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาเป็นปี เพราะว่าคอกหนึ่งกว่าที่เราจะเห็นผลงานมันต้องใช้เวลาอยู่ที่ปีกว่าๆนะครับ ถึงจะสามารถสรุปผลงานได้นะฮะ ทีนี้หลักการข้อที่ 2สำหรับการเพาะพัฒนาไก่อย่างไรให้เก่ง และก็เป็นผู้นำกระแส เป็นผู้นำเทรนด์ยุคใหม่ นั่นก็คือท่านต้องมีวิสัยทัศน์ มีจินตนาการในการพัฒนาต่อยอด ไม่ใช่ว่าจะยึดติดเฉพาะคำว่าเลือดนิ่ง เอาพ่อแม่ที่เหมือนกันมาผสมกัน ลูกออกมา มันก็ไม่สามารถที่จะเก่งมากกว่าพ่อกว่าแม่นะครับ วิธีการเพาะพัฒนาให้สามารถใช้งานได้ และก็นำเทรนด์เป็นผู้นำกระแสยุคใหม่ ท่านต้องมีจิตวิญญาณเป็นนักจินตนาการ อย่างเช่นฝั่งทางเชิงถ้ามีพ่อมุดมัด เราไปนำแม่พันธุ์ที่มีมุดมัดเหมือนกันนะครับ ลูกออกมามันก็มุดมัดอยู่นั่นแหละนะครับ ไม่พัฒนาไปไหนสักทีคำว่าจินตนาการก็คือเมื่อเรามีพ่อมุดมัด เราก็หาแม่ที่ประกบหัวลึกๆ ประกบคาบโซโล่เลย ไม่ต้องไปมุดมัด ไม่ต้องไปหาหัวนะครับนำมาผสมกันนะครับ พ่อมุดมัดแม่ประกบคุมบนคาบโซโล่เนี่ยลูกออกมาจะได้ทั้งสองแบบ และเป็นสไตล์ที่สามารถแข่งกับพม่าก็ได้แข่งขันกับเชิงก็ได้ นี่คือเขาเรียกว่าจินตนาการในการพัฒนาเป็นการเสริมจุดเด่นพัฒนาจุดด้อยนะครับ การพัฒนาฝั่งทางพม่า อย่างเช่นพ่อมีเอกลักษณ์ก็คือยืนคุมบนไม่ยอมคอ มีหน้าหงอนคมๆนะครับ เราก็หาแม่พันธุ์ที่มีสไตล์แบบชิ่งสั้นๆ และมีแข้งหน้าเยอะๆเข้ามาผสม ลูกออกมามันก็จะมีในเรื่องของแข้งหน้าเสิร์ฟก่อนที่จะเข้าถึงตัวหลังจากนั้นเมื่อเข้าไปชิดตัวได้ก็สามารถหยิบหน้าหงอนโชะได้นะครับ นี่คือจินตนาการในการพัฒนา ถ้าท่านเอาพ่อหน้าหงอนเอาแม่หน้าหงอนมาผสมกันลูกออกมามันก็ไม่ได้เก่งไปต่างพ่อต่างแม่นะครับ ดีไม่ดีเจอยีนด้อยขึ้นมากลบยีนเด่นทำให้ช้าลงกว่าเดิมนะครับทำให้ใช้งานไม่ได้เลยก็มีนะฮะข้อที่ 3 ในการพัฒนาอย่างไรให้ออกมาเก่งนะครับ นั่นก็คือท่านต้องรู้จักวิเคราะห์ปล่อยวางตัดทิ้งในส่วนที่ไม่ดีออกไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราเพาะพัฒนาชุดหนึ่งขึ้นมานะครับ คนส่วนมากจะชอบเก็บไว้ เก็บไว้ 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 ดีไม่ดีก็ตามกูจะเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยทำให้การพัฒนาเนี่ยชะงัก คนส่วนมากจะติดคำว่าเสียดายเอาไว้ก่อน รู้ว่ามันใช้ไม่ได้ แต่ก็ยังอยากจะเก็บไว้เพื่อที่จะนำไปผสมต่ออะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยทำให้การพัฒนาเนี่ยไม่ค่อยก้าวกระโดดไปข้างหน้าทำอะไรก็เป็นกึกกึกกักกักห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่กล้าที่จะทิ้งของเสียของเก่าเพื่อไปพัฒนาในสิ่งที่ดีกว่า มันก็เลยทำให้การพัฒนามันช้านะครับ นี่ก็คือ 3 ข้อง่ายๆว่าเพาะพัฒนาอย่างไรให้ออกมาเก่งให้ออกมาใช้งานได้มากกว่าทิ้งนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ